สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ ง่ายที่สุดและของเทอมนี้เนาะก็คือหน่วยการเรียนรู้สุดท้าย หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง ระบบสุริยะของเรา ระบบสุริยะต้องเกี่ยวข้องกับอะไรแน่เลย เกี่ยวข้องกับสุริยะคืออะไร เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ถูกต้อง ระบบนี้จะเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ ดวงดาวต่างๆ ถูกไหมคะ และเรื่องแรกที่เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือเรื่องแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ เรามาดูซิเขาโคจรต่อกันยังไง เขาดึงดูดกันยังไง เริ่มเลยนะ กดไม่ได้ เดี๋ยวเปลี่ยน cursor เป็นสีแดงก่อนนะ เรามาดูเลย ว่าเราเริ่มตั้งแต่ถอยมาตั้งแต่ประวัติเลยว่ายุคแรกๆเนี่ยเขาคิดว่าระบบท้องฟ้าของเราเนี่ยเป็นยังไงคนแรกที่คิดขึ้นมาเลยคืออริสโตเติล อริสโตเติลเนี่ยเขาบอกว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลสมัยแรกสุดเลยนะเขายังคิดว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ สิ่งต่างๆ นานาทุกอย่างจะโคจรรอบโลกเนาะสำหรับความคิดของอริสโตเติลต่อไป ก็มีคนที่คิดไม่เหมือนอริสโตเติล ต่อมาเนี่ย ในช่วงเวลาพศ 2016 ถึง 2086 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่นิโคลัสโคเพอร์นิคัสมีชีวิตอยู่ ซึ่งคนนี้เขาไม่ได้คิดเหมือนอริสโตเติล เขาไม่ได้คิดว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เขาคิดว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะแทน และนอกจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าดาวเคราะห์ทุกดวงเนี่ยรวมทั้งโลกด้วยเนี่ยจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ก็จะโคจรรอบโลกอีกที แต่ความคิดของนิโคลัสนี่ก็คือการโคจรเนี่ยมันจะเป็นรูปวงกลม หมุนโคจรกัน ต่อมามีคนที่คิดไม่เหมือนสองคนนี้อีกก็คือ โจฮันเคฟเลอร์ โจฮันเคฟเลอร์เนี่ยเขามีชีวิตอยู่ในช่วงพศ 2114 ถึง 2173 โจฮันเคปเลอร์เนี่ยคิดไม่เหมือนสองคนนี้ โจฮันเคปเลอร์เนี่ยเขาเนี่ยล้มเลิกความคิดไปเลยนะว่าดวงดาวเนี่ยโคจรเป็นวงกลม โจฮันนะเขาบอกว่าดวงดาวโคจรรอบระบบเนี่ยเป็นวงรีหรือเป็นรูปไข่แทนมันไม่ได้เป็นวงกลม แล้วคนนี้ก็คิดไม่เหมือนคนอื่นอีกค่ะคนสุดท้ายก็คือคุณเซอร์ไอแซคนิวตันคนนี้มีความสำคัญมาก คนนี้เป็นใคร คนนี้เนี่ยแหละเป็นผู้ค้นพบแรงที่ทำให้ดาวเคราะห์หมุนไปรอบดวงอาทิตย์ เรียกว่าแรงโน้มถ่วง ก็คือดาวทุกดวงเวลามันหมุนมันจะหมุนเป็นโคจรหมุนอยู่ตลอดใช่ไหมไม่ได้กระเด็นออกไปไหนใช่ไหมมันจะหมุนวงในเส้นอ่ะหมุนตามเส้นโคจรของมันไปเรื่อยๆถูกไหมนักเรียน การที่มันไม่กระเด็นออกไปไหนนี่แหละแสดงว่ามันมีแรงดึงดูดระหว่างกัน แล้วแรงดึงดูดตัวนี้เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงหรือ gravitation force อ่ะครูพูดมาซะเยอะเลยเซอร์ไอแซคนิวตันนี่เขาค้นพบแรงโน้มถ่วงได้ยังไงนักเรียน เขาไปนั่งใต้ต้นทุเรียนไหม ถ้าเขานั่งใต้ต้นทุเรียนปุ๊บถ้าทุเรียนหล่นใส่หัวเขาปุ๊บเขาจะไม่สามารถคิดกฎการเคลื่อนที่3กฎมาให้เราได้เพราะฉะนั้นเขาไปนั่งใต้ต้น Apple ถูกไหมคะอ่ะและ Apple ตกใส่หัวเขา เขาก็เลยค้นพบแรงโน้มถ่วงขึ้นมาโอเคนะ ต่อไป ถ้านักเรียนเห็นภาพนี้ในใบงานครูอย่าขำเด้อมันไม่ใช่เงาะเน่าเด้อครูต้องถ่ายอันนี้เป็นขาวดำไปให้นักเรียนเพื่อให้มันไม่เปลืองสีเนาะอ่ะ นี่ภาพเต็มๆมาอยู่นี่มาดูความสวยงามของดวงอาทิตย์กันดวงอาทิตย์เนี่ยเหมือนหลุมเพลิงขนาดยักษ์ คือยักษ์มากอะถ้าเปรียบเทียบเราก็คือเหมือนแมงหวี่อะหนูแมงหวี่นะไม่ใช่แมงวันด้วยแมงหวี่อะตัวกระจี๊ดเดียวอะถ้าเราบินเข้าไปปุ๊บก็คือ ไหม้ไปเลย ไหม้แบบว่าไม่ได้มีความรู้สึกรู้สาวว่าเราบินเข้าไปเพราะว่า เปรียบเหมือนตัวเรานิดเดียวจริงๆถ้าแมงหวี่และอันนี้เป็นกองเพลิงที่แบบว่า ใหญ่เบิ่มอะเข้าใจเนาะครูไม่รู้จะพูดยังไงวะ คือใหญ่มากร้อนมากนรกสุดๆอะอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในดวงอาทิตย์อะ ค่ะ ดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะเทหวัตถุต่างๆคำว่าเทหวัตถุต่างๆนี่คือทุกสิ่ง everything jingle bell ที่อยู่ในโลกนี้และไม่ได้อยู่ในโลกนี้ หรืออยู่ในดาวดวงอื่นอีกทีหนึ่งแต่ว่าต้องโคจรเนี่ยอยู่ใกล้ๆรัศมีดวงอาทิตย์เนี่ยเราเรียกว่าเทหวัตถุต่างๆเนาะ จะเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์แสดงว่าดวงอาทิตย์มีแรงดึงดูดสิ่งอย่างอื่นถูกไหมอ่ะดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์เป็นยังไง ดาวฤกษ์ก็เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเห็นไหมของเขาเนี่ยแสงลุกโชติช่วงเลยไม่ต้องอาศัยแสงจากดาวอื่นเลยเขาก็มีพลังมีอำนาจมีแสงในตัวของเขาเองถูกไหมอ่ะดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์ที่ประกอบด้วยกลุ่มแก๊สที่ลุกโชติช่วงและมีอุณหภูมิสูงมาก ก็อย่างที่ครูบอกอะถ้าตกลงไปปุ๊บนี่ก็ แมงหวี่ชัดๆอะ แล้วประกอบด้วยแก๊สอะไรบ้างล่ะในดวงอาทิตย์เนี่ยในดวงอาทิตย์ก็จะประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจน71%แก๊สฮีเลียม27%ส่วนที่เหลือนะก็จะเป็นธาตุอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนเหล็กหรือยูเรเนียมก็คือมันมีหลายอย่างที่ประกอบกันเป็นดวงอาทิตย์เนาะอ่ะต่อไปมาดูทิศทางการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกก็คือโลกเนี่ยคุณโลกเนี่ยเขาโคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่แล้วใช่ปะแล้วสิ่งที่จะโคจรรอบคุณโลกอีกทีนึงก็คือคุณดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะโคจรตามรัศมีเนี่ยเห็นเส้นปะไหม เนี่ยเส้นปะเนี่ย เส้นปะคือทิศทางการเคลื่อนที่เนาะดวงจันทร์เขาก็จะเคลื่อนที่ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆรอบโลกโดยที่เขาก็ไม่กระเด็นออกไปจากโลกอ่ะเพราะว่าเขามีแรงอะไรเห็นไหมเนี่ยเส้นสีแดงเส้นเนี้ย เขามีแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดระหว่างกันแค่นั้นเองนักเรียนไม่ยากเลยอ่ะสรุปเลยนะวันนี้ วันนี้หลักๆคือเรียนแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงคือแรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์เนาะอ่ะ แรงโน้มถ่วงตัวนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร ก็เกี่ยวข้องกับโลกดวงจันทร์ไง ทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลกได้ และแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงอาทิตย์กับบริวารก็หมายถึงแรงโน้มถ่วงกับจากดวงอาทิตย์กับโลกกับดาวต่างๆเนี่ยก็ทำให้โลกและดาวต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์กลายเป็นระบบสุริยะได้ก็คือ ไม่ใช่แบบว่าเคลื่อนที่แล้วกระเด็นออกไปเคลื่อนที่แล้วกระเด็นออกไปอันนี้เคลื่อนที่แล้วก็ยังอยู่ไงก็ยังอยู่ในเส้นทางรัศมีการเคลื่อนที่ของเขาเหมือนเดิมเขามีแรงดึงดูดระหว่างซึ่งกันและกัน อ่ะ และนักวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าเขาค้นพบเรื่องนี้เขาศึกษาเรื่องนี้เลยอ่ะจะมีอยู่3คนก็คือนิโคลัสโคเพอร์นิคัสโจฮันเคปเลอร์แล้วก็เซอร์ไอแซคนิวตันแล้วคนที่สำคัญที่สุดเป็นพระเอกของเรื่องแรงโน้มถ่วงเลยก็คือ เซอร์ไอแซคนิวตันเขาได้อธิบายกฎแรงโน้มถ่วงในเอกภพว่าวัตถุใดๆก็ตามจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน วัตถุที่มีมวลมากก็จะมีแรงกระทำมากกว่า ก็ อย่างเช่น แรงดึงดูดใช่ไหมสมมุติว่าอ่ะอย่างเรากับลูกโป่งเนี่ย เราอ่ะมีมวลมากกว่าลูกโป่งใช่ปะเราก็จะไม่ลอยเราก็จะอยู่กับที่แต่ลูกโป่งมันมีมวลน้อยกว่าใช่ไหมมันก็จะล่องลอยอยู่ในอากาศอ่ะแล้วก็วัตถุที่อยู่ใกล้กันจะมีแรงดึงดูดมากกว่าวัตถุที่อยู่ห่างกันอ่ะให้หนูจินตนาการเรื่องแม่เหล็ก แม่เหล็กขั้วต่างกันสมมติใช่ไหมอ่ะถ้ามันอยู่ใกล้กันปุ๊บมันก็จะดูดกันปุ๊บเลยติดกันเลยใช่ไหมแต่ถ้าพอมันอยู่ห่างกันออกไปมันก็จะมีแรงดึงดูดที่แบบยังไงค่อยค่อยอ่อนค่อยๆอ่อนแต่ถ้าอยู่ห่างกันมากก็คืออ่อนมากๆอ่ะแต่ว่ามันก็ยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่แค่แม่เหล็กอย่างเดียวนะครูพูดให้นักเรียนเข้าใจได้ชัดเฉยๆก็หมายถึงว่าอ่ะอย่าง ดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นระบบศูนย์กลางของระบบสุริยะใช่ปะ มันอ่ะสมมุติว่าโลกเนี่ยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวพลูโตที่อยู่ห่างไปมากๆอ่ะหนูว่าแรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกแล้วก็แรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวพลูโตอะไรจะมากกว่ากัน ก็ต้องดวงอาทิตย์กับโลกถูกป่ะเพราะดวงอาทิตย์กับโลกอยู่ใกล้มากกว่า แล้วดวงอาทิตย์กับดาวพลูโตอยู่ไกลออกไปมันก็เลยแบบว่า ใช้แรงดึงดูดด้วยกันเนี่ยน้อยมากเข้าใจยัง ถ้าเข้าใจแล้วก็ทำการบ้านส่งมาให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ดูคลิปใหม่ก็ได้ แล้วถ้าฟังครูยังไงก็ไม่เข้าใจไปดูคลิปของครูคนอื่นก็ได้ลองหาใน YouTube ลองขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองอ่ะนักเรียน เราจะได้ความรู้ที่คงทนโอเคไหมช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วเด้อตั้งใจทำงานมาให้ครบทุกใบแล้วก็ทบทวนความรู้ต่างๆเตรียมสอบนะครูว่าอาทิตย์หน้าครูจะส่งข้อสอบไปละก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีกับการทำใบงานโชคดีกับการทำข้อสอบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ